สวัสดีผมริกกี้คุณเคยช่วยเหลือใครจนตัวเองต้องเดือดร้อนบ้างไหมผมนี่แหละเจอมากับตัวเองและนี่คือเรื่องราวที่ผมจับผู้ร้ายได้แต่ผมกลับปล่อยเขาไปเรื่องราวมันเกิดขึ้นเมื่อเพื่อนใหม่ของผมที่ชื่อไมค์ได้ย้ายเข้ามาในโรงเรียนของเราตามปกติแล้วการปรับตัวใหม่มันเป็นสิ่งที่ยากเสมอและมันยิงแย่เข้าไปใหญ่เพราะเขาเป็นคนขี้อายและพูดน้อยด้วยเหตุน,นี้เหล่าเพื่อน,เพ,อนเพื่อนหัวโจกทั้งหลายจึงเริ่มแกล้งเขา ผมรู้สึกสงสารและอยากช่วยเขาบางทีอาจเป็นเพราะผมเข้าใจความรู้สึกเขาดีดังนั้นเราจึงเริ่มพูดคุยจนสุดท้ายกลายเป็นเพื่อนกันเราใช้เวลาที่โรงเรียนและที่ชั้นเรียนดนตรีด้วยกันบางครั้งผมก็ชวนเขามาเล่น Xbox ที่บ้านหรือออกไปเที่ยวเล่นด้วยกันเราสองคนสนิทกันอย่างรวดเร็วและผมก็มีความสุขกับเขามากเพราะไมค์เป็นเหมือนเพื่อนคนเดียวที่ผมมีปัญหาระหว่างมิตรภาพของเรามันเริ่มขึ้นหลังจากวันเกิดผม พอแม่ผมให้เงินเป็นของขวัญวันเกิดและผมตัดสินใจว่าจะเอามันไปซื้อกีตาร์ตัวใหม่ผมดีใจสุดๆและตื่นเต้นมากจึงชวนไมค์มาที่บ้านเพื่อให้เขามาช่วยผมเลือกดูทางอินเทอร์เนต็ตด้วยกันว่าจะซื้อรุ่นไหนดีและสุดท้ายเราก็เจอตัวที่ดีที่สุดใช่แล้วมันคือ Fender รุ่น Stratocaster มันไม่ใช่แค่กีตาร์ธรรมดาแต่มันคือกีตาร์ในฝันของผมและมันก็ค่อนข้างแพงทีเดียว ผมต้องการเช็คให้แน่ใจว่าผมมีเงินอยู่พอที่จะซื้อมันผมเลยเอากล่องใส่เงินออกมานับและเยี่ยมไปเลยอีกไม่นานผมก็จะได้กีตาร์ตัวใหม่ที่ดีที่สุดและบางทีเราอาจจะตั้งวงดนตรีด้วยกันผมตื่นเต้นมากและยิ่งมีความสุขมากกว่าที่ได้แบ่งปันความรู้สึกนี้กับไมค์เพื่อนรักของผมดังนั้นผมกับพ่อจึงพาไปที่ร้านขายเครื่องดนตรีที่ความฝันผมรออยู่ที่นั่นผมสัมผัสและหยิบมันขึ้นมาและลองริฟมันดู โอ้พระเจ้ามันยอดมากผมไม่ลังเลที่จะซื้อมันคนขายเอามันไปใส่กล่องที่เหลือคือแค่จ่ายเงินให้เขาผมหยิบกล่องขึ้นมาและนับเงินแล้วผมต้องแปลกใจเมื่อพบว่าเงินขาดไป200ดอลลาร์ผมกับพ,พ่อพากันยืนงงและเขาเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นสรุปแล้วคือวันนั้นเราไม่ได้ซื้อกีตาร์นั้นกลับมาอันที่จริงแล้วผมได้คุยกับพ่อแม่มานานมากและถูกตำหนิเรื่องที่ผมไม่จัดการเรื่องการเงินของตัวเองให้ดี แต่ปัญหาก็คือผมสาบานได้ว่าไม่ได้ใช้มันเลยแต่มันหายไปซะอย่างนั้นสัปดาห์ก่อนเงินนั่นยังอยู่ครบในกล่องและผมก็ไม่ได้แตะมันแม้แต่บาทเดียวดังนั้นผมจึงพยายามคิดหาคําตอบโดยการนึกย้อนไปถึงเรื่องราวเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาและโชคร้ายที่ผมพบต้นเหตุของเรื่องไมค์เข้ามาในห้องผมและเขาก็เห็นว่าผมเก็บกล่องเงินไว้ที่ไหนเขาจะต้องเป็นคนที่หยิบเงินจากกล่องไปตอนที่ผมเผลอแน่ๆโถเอ้ย ผมไม่คิดเลยว่าจะเป็นเขาเราเป็นเพื่อนกันแท้ๆเขาไม่น่าทำกันได้ผมต้องการจะเก็บปัญหานี้ไว้คนเดียวโดยไม่อยากบอกให้พ่อแม่รู้ดังนั้นในวันรุ่งขึ้นผมจึงรีบตื่นและไปหาไมค์ทันทีผมบอกกับเขาว่าฉันรู้นะว่านายเอาเงินไปและฉันต้องการมันคืนมาผมหวังว่าเขาจะพูดอะไรประมาณว่าเขาไม่ได้เป็นคนเอาไปแต่ผมคิดผิดเขาเริ่มขอโทษผมและสารภาพตามตรงว่าเขาเป็นคนเอาเงินไป แต่ผมยิ่งเซอร์ไพรส์มากเข้าไปอีกตอนที่เขาอธิบายเหตุผลให้ผมฟังเขาบอกว่าครอบครัวของเขากำลังมีปัญหาพ่อของเขาดื่มหนักมากและไม่สามารถเลี้ยงดูเขาได้ดังนั้นไหมจึงทำทุกอย่างด้วยตัวเองไม่ว่าจะเป็นการซื้อของทำอาหารทำงานบ้านและยิ่งไปกว่านั้นคือพวกเขาไม่มีเงินเลยเขาอายเกินกว่าที่จะขอความช่วยเหลือดังนั้นเขาจึงหยิบเงินของผมไปและคิดว่าจะนำมาคืนให้ทีหลังหากอะไรอะไรมันดีขึ้น และตอนนี้เขาก็เสียใจมากที่เขาทำเกินไปแน่นอนว่าหลังจากที่ฟังแล้วผมโกรธเขาไม่ลงในสิ่งที่เขาทำลงไปเห็นได้ชัดว่าเขาต้องการความช่วยเหลือและผมจำเป็นต้องช่วยเพื่อนรักของผมผมรู้สึกสงสารไมค์และอยากจะช่วยเขาเท่าที่จะทำได้แต่ผมก็เป็นแค่เด็กนักเรียนคนหนึ่งเท่านั้นผมจะทำได้แค่ไหนเชียวผมจึงได้ให้เงินค่าขนมเพื่อให้เขาไว้ซื้ออะไรกินแต่นั่นก็ไม่ได้ช่วยอะไรได้มาก สอส,สัปดาห์ต่อมาเขาบอกผมเกี่ยวกับข่าวร้ายว่าพ่อของเขามีปัญหาทางสุขภาพเพราะการดื่มสุราอย่างหนักและเขาต้องเข้าโรงพยาบาลค่าใช้จ่ายในการรักษามันสูงมากและพวกเขาก็ไม่มีเงินเก็บเลยไมค์ทุกใจมากและไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงดีต่อไปเขาบอกว่าถ้าเขาไปที่หน่วยงานช่วยเหลือด้านสังคมพ่อของเขาจะต้องเสียสิทธิ์ในการเลี้ยงดูและเขาจะต้องหาผู้ปกครองคนใหม่มาดูแลผมรู้สึกว่าเป็นคนเดียวที่จะช่วยเขาได้ ดังนั้นผมจึงตัดสินใจถามพ่อกับแม่โดยตรงเพื่อช่วยเหลือไมค์แต่พวกเขากลับปฏิเสธพวกเขาบอกว่าไมค์สามารถมากินข้าวหรือมาพักค้างคืนกับเราได้ถ้าอะไรอะไรในบ้านเขามันแย่นักแต่พวกเขาจะไม่ช่วยเหลือเรื่องเงินให้กับคนแปลกหน้าเด็ดขาดแต่ไมค์ไม่ใช่คนแปลกหน้าสําหรับผมเขาเป็นเพื่อนรักและผมก็ไม่มีใครอีกแล้วนอกจากเขาคนเดียวไม่ว่ายังไงผมก็ต้องช่วยเขาให้ได้และผมรู้ว่าจะต้องทอํายังไง ที่ผมต้องทําคือขโมยบัตรเครดิตของแม่ผมรู้รหัสพินของเธอเพราะเห็นเธอกดมันนับครั้งไม่ท้วนและผมก็จะเบิกเงินออกมาให้ไมค์และแม่ก็คงคิดว่าเธอแค่ทําบัตรหายผมรู้ว่าการขโมยมันเป็นสิ่งไม่ดีโดยเฉพาะขโมยเงินจากพ่อแม่แต่ผมทําไปด้วยเหตุจําเป็นดังนั้นผมจึงไม่ลังเลเลยเช้าว,วันรุ่งขึ้นผมแอบหยิบบัตรออกมาจากกระเป๋าของแม่เมื่อเธอมาส่งผมที่โรงเรียน ผมกลับไม่ได้เข้าชั้นเรียนแต่กลับไปที่ตู้ a t ทีที่ใกล้ที่สุดแทนและเบิกเงินจำนวน2000ดอลลาร์จากนั้นผมก็หักบัตรทิ้งขยะไปจากนั้นผมไปที่โรงเรียนและนำเงินไปให้ไมค์และบอกว่าทุกอย่างจะต้องโอเคเขาซาบซึ้งในน้ำใจที่ผมมีต่อเขามากและเงินนี้ก็มีความหมายต่อเขาเหลือเกินเพราะเขาจะสามารถนำมันไปช่วยชีวิตพ่อของเขาได้แต่แล้วผมก็ต้องพบกับปัญหาจนได้หนึ่งชั่วโมงต่อมาแม่มารับผมที่โรงเรียน เธอโกรธมากกลายเป็นว่าทันทีที่มีการแจ้งเตือนว่ามีการเบิกเงินจากบัญชีไปเธอก็รู้ตัวว่าบัตรหายไปดังนั้นเธอจึงโทรไปที่ธนาคารและได้รับข้อมูลว่ามีการกดเงินที่ตู้ ATM ใกล้โรงเรียนเธอรู้ในทันทีว่าจะต้องเป็นฝีมือผมและนั่นจึงทําให้ผมต้องตกที่นั่งลาบากและต้องพูดคุยกับพวกเขาอย่างจริงจังพวกเขาตะคอกใส่ผมอย่างที่ไม่เคยทามาก่อนพูดตามตรงผมกลัวมาก มันเหมือนกับว่าพวกเขาแทบอยากจะฆ่าผมให้ตายพอพวกเขารู้ว่าผมเอาเงินไปให้กับเพื่อนพวกเขาจึงหาที่อยู่ของไมค์และพวกเราก็ไปที่บ้านเขาด้วยกันและนี่ทำให้ผมได้รับความผิดหวังที่สุดในชีวิตเมื่อพวกเราไปถึงบ้านและขอประตูมีชายคนหนึ่งมาเปิดประตูให้เราไม่เราไปไม่ผิดบ้านแน่ชายคนนั้นคือพ่อของไมค์ซึ่งเขาดูสุขภาพแข็งแรงและปกติดีทุกอย่าง ดังนั้นพ่อแม่ของผมจึงเล่าทุกอย่างให้เขาฟังไมค์จนมุมเขากลัวและสารภาพทุกอย่างพ่อของเขาตกใจมากที่ได้ยินเรื่องราวทั้งหมดแน่นอนเขารู้ว่าตอนแรกลูกชายของเขาได้ขโมยเงินจากผมไปและจากนั้นก็เริ่มกุเรื่องเพื่อให้ผมเอาเงินมาให้เขาเพิ่มมันถือเป็นการก่ออาชญากรรมและเขาต้องได้รับผลพ่อกับแม่ผมยืนยันที่จะไปแจ้งตำรวจแต่ผมแค่อยากให้เรื่องนี้มันจบ เพื่อพ่อของไมค์จะได้ไม่ต้องทุกข์ใจไปมากกว่านี้กับสิ่งที่เขาทำและผมเองก็ไม่อยากให้มันเป็นปัญหาใหญ่ดังนั้นเราจึงตกลงกันว่าเขาจะจ่ายเงินคืนให้เราทั้งหมดเท่าที่ไมค์เอาไปพูดตามตรงผมไม่ได้แคร์เรื่องเงินเลยแต่ที่ผมแคร์ที่สุดคือการที่ผมต้องเสียเพื่อนรักไปแม้ว่าสิ่งที่เขาทำมันจะไม่เรียกว่าเพื่อนเลยก็ตามบางทีเขาอาจแค่ทำดีกับผมในตอนแรกเพื่อให้ผมไว้ใจและจากนั้นก็ค่อยวางแผลหลอกผมที่หลัง ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เท่าที่รู้คือตอนนี้ผมได้รับบทเรียนแล้วว่าไม่ควรไว้ใจใครง่ายๆและแน่นอนผมควรจะฟังคำพูดของพ่อแม่เพราะถ้าผมฟังคำเตือนเขาสักนิดเรื่องนี้ก็จะไม่มีวันเกิดขึ้นขอบคุณทุกคนที่รับฟังผมหวังว่าเหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้นกับพวกคุณและคุณกำลังตั้งใจจะช่วยเหลือเพื่อนเรื่องไหนบ้างหรือเปล่าบอกให้ผมรู้ในคอมเมนต์ได้นะและอย่าลืมแชร์เรื่องราวนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณด้วยนะครับ